ก็สวัสดีครับทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไร้สาระนะครับ จากคลิปที่แล้วนะครับที่ว่าพาไป ชมสวนแล้วก็บอกสาเหตุที่ว่าผมไม่ได้อัพคลิป นานมากเพราะอะไรนะครับ ก็คือ ถ้าคนดูแล้วก็ จะเห็นว่าที่แปลงใหม่นะหญ้ารกมากนะครับ ผมก็เลย คิดว่าจะทำรถ นะครับ สำหรับลาก ตอนแรกก็มีเครื่องตัวนี้อยู่นะครับ เครื่องแบบลากนะครับ ตัวนี้แล้วผมก็ถอดหางออกนะครับ เพราะว่าผมเอาไปลองตัดแล้ว มันไม่ work นะครับ มันสู้หญ้าหนามากไม่ได้นะครับ แล้วก็ เหนื่อย นะครับ แรงเครื่องเหมือนไม่มีครับ เพราะว่าเครื่องติดรถเลยเป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้ รหัสอะไรจำไม่ได้นะครับ เพราะเครื่องมันติดรถ เครื่องตัวนี้ผมไม่ได้ซื้อมานะ รถคันนี้ด้วยเขาให้มา เขาบอกว่าเขาตัดแล้วมันไม่ work เหมือนเครื่องสะพาย ใช้เครื่องสะพายสะดวกกว่า เขาก็เลยให้ผมมานะครับแล้วผมก็ได้รถ ได้มาทั้งรถนะครับ ผมก็ถอด ตอนแรกลองใช้ตัดดูก่อน ไม่ work จริงนะครับ เพราะว่ารอบเร่งรอบมากกว่าใบจะหมุน นะครับ เครื่องตัวนี้เร่งจริงๆ ใช้อัตราเร่งค่อนข้างสูง เปลืองน้ำมันด้วยนะครับ ก็เลยเอาเครื่องตัวนี้ เป็นตระกูล 411 นะครับ แต่อันนี้ฝาผมเพิ่งเปลี่ยน นะครับ ฝาเอาฝาของ มากิต้ามาใส่ แต่ว่าไม่น่าจะเป็นของแท้ นะครับ เอามาเสร็จผมก็ถอด หางตัวนี้ออกนะครับ เพื่อจะทำตัวลาก แล้วก็ง่ายๆครับ เชื่อมตัวนี้ติดเลย แล้วก็ทำห่วงคล้องนะครับ ห่วงตรงนี้ก็เอาไปคล้องกับ ATV คันนั้นนะครับ ATV ผมก็ทำตัวลากไว้อยู่แล้วนะ ไว้ลากของอยู่แล้วนี่ฮะ ตรงนี้ สำหรับลาก แล้วก็ ลองตัดดู ครับ แสดงว่า รอบ ไม่จัดเหมือนเครื่องตัวนี้นะครับ ไม่ต้องเร่งมาก นะครับ อันนี้ผมลองเอาไปใส่หางเข็นตัดดูก่อนที่จะเชื่อมนะ รู้ว่าตัดได้ดีนะครับ ในระดับหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็ถอดหางออก ส่วนสายคันเร่งตัวนี้ผมไม่ได้ ใส่สายคันเร่งนะครับ เพราะว่าผมไม่มี ตัวประกับคันเร่งนะครับ ผมอาศัยตั้งรอบจากคาบู ที่อยู่ในนี้ฮะ กล้องจะเห็นไหมเอ่ย นี่ครับนี่ครับเล็กๆนี่ แล้วก็ตั้งรอบขึ้นไปให้ได้รอบที่เราต้องการนะครับ อันนี้เป็นการทดลองเฉยๆนะครับ แล้วเราก็ เชื่อมแล้วก็เอาใส่รถ ไปพ่วงรถนะครับแล้วก็ลองตัดดู เดี๋ยวอันนี้เพิ่งจะทำเสร็จสักพักหนึ่งนะฮะ นี่ครับรอยเชื่อมยังใหม่ๆอยู่เลย นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปลอง ตัดกันดูครับว่ามันจะเป็นแบบไหน แต่เครื่องตัวนี้ไม่ work ครับ รอบเร่งมากกินน้ำมันมาก ครับโอเคเดี๋ยวเราไปลองกัน เรา ทำเสร็จแล้วนะเราก็เอามาทดสอบ วิ่งกัน นะครับนู่นนะครับ โดยใช้ ATV ลากนะครับ ก็ โดย รวมแล้วก็เป็นที่พอใจนะเนี่ยคือรอยตัด นะครับ จะอยู่ประมาณนี้นะครับ รอยตัด ก็ข้อเสียก็คือใบมันสั้นนะฮะใบมันเล็กช่องมันเล็กไปหน่อย นะครับและอย่างกำลังเครื่องมันน้อยไปหน่อยนะครับ แต่ถือว่าพอใช้งานได้นะครับ แล้วก็เราก็ต้องปรับใบให้มันสูงขึ้นนะครับเพราะว่าความสูงของ พื้น มันไม่ได้ระดับเท่าไหร่นะครับมันปรับยังไม่สวย นะครับเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกัน สั่นหน่อยนะครับใช้กล้องโทรศัพท์ถ่าย ยังต้องมีการปรับปรุงอีกเล็กๆน้อยๆฮะ ก็ถ้าใช้ไปแล้วใบมันไม่หมุนก็ต้องจอดรอให้ใบมันหมุน นะครับ นี่คือใบ ดูการกินใบ ครับยังสูงๆอยู่ แต่โดยรวมก็เป็นที่น่าพอใจครับ กินใบดีอยู่ครับกินหญ้าดีใบกินหญ้าดีอยู่ นะครับแต่ว่า คนบังคับรถ ยังไม่เข้าใจในร่องของหญ้าเท่าไหร่ นะครับก็เลยอาจจะกินเบี้ยวไปบ้าง ไม่ตรงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราก็ค่อยเอาเครื่อง สะพายมาไล่เก็บทีนึง นะครับอันนี้เราทำ เล่นๆไปก่อน นะครับ นี่นะครับใครสนใจ ลองเอาไปพัฒนาต่อได้นะครับแต่ว่าโครงการผมจะเอารถ เข็นตัดหญ้าอีกอย่างหนึ่งนะอีกตัวใหญ่ๆ มาใช้มากกว่านะ ตอนนี้ ใช้ตัวนี้ไปก่อน โอเคครับ ใคร มีข้อเสนอแนะอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้เป็นเพียงคลิปตัวอย่างทดลองทำเวอร์ชันต่อไปจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาคอยติดตามกัน สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ